ที่ดีนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะเข้ามายังด้านในหอประชุมนะคะนักเรียนด้วยนะคะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะยังด้านในหอประชุมนะคะ
ฮะ
วันนี้นะคะแล้วก็ อิ่มบุญกันทั่วหน้านะคะคุณแม่ทุกท่านก็แต่งกายด้วยชุดสีฟ้านะคะลูกๆของเราก็แต่งกายด้วยชุดนักเรียนนะคะใครที่ทำการแสดงก็ใส่ชุดการแสดงอย่างสวยงามนะคะ
ก็นั่งอะไรอยู่ ก็นั่งอะไรอยู่ โอ้ ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาคันอะไรตัวนี้ออกไป มาเกาตัวนี้
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันมหามงคลที่ยิ่งใหญ่นะคะเราจะได้ร่วมกันทำบุญนะคะซึ่งเป็น ทดสอบ ทดสอบ เรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่เดินทางมาถึงยังในบริเวณโรงเรียนบ้านกุดกระโทกแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญยังด้านในหอประชุมนะคะปีนี้โรงเรียนของเราก็ จัดงานนะคะด้านในหอประชุมเช่นเคยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเป็นพิธีถวายพระพรนะคะ
สวัสดีครับพี่สกิดข่าวเก้าครับ
แด่สมเด็จพระแม่เจ้าของเรานะคะดังนั้นก็เลยขอจัดในหอประชุมนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้อง เคลื่อนย้ายเครื่องขยายเสียงต่างๆนะคะ เรียนเชิญท่านผู้ปกครองค่ะด้านหน้าพื้นที่ยังว่างนะคะวันนี้เรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะอิ่มบุญอิ่มใจนะคะมองดูหน้าตาทุกท่านนะคะปลื้มปิ่มนะคะหน้าตาสดใสนะคะอยากอิ่มบุญกันมากเลยนะคะวันนี้เรียนเชิญด้านหน้านะคะท่านผู้ปกครองด้านหน้ายังว่างนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะด้านหน้านะคะ เรียนเชิญคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะคะด้านหน้ายังว่างนะคะทางโรงเรียนได้เตรียมปูเสื่อไว้ให้นะคะก็ยังว่างอยู่นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะด้านหน้าได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแม่สกิดข่าวเก้าครับ เดี๋ยวใส่ประแจก่อนนะครับ มาร่วมงานบุญด้วยกันนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเนาะนะครับผมกับงานวันแม่ครับ 12 สิงหาเนาะ
ตอนนี้นะคะพระคุณเจ้านะคะก็ได้เดินทางมาถึงยัง
พระคุณเจ้าก็น่าจะมาครบแล้วเนาะ
ในบริเวณพิธีของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอนะคะผู้ปกครองที่กำลังเดินทางมาสักครู่นะคะตอนนี้นะคะก็มีหลายๆท่านนะคะที่กำลังเดินทางมานะคะเดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะคะ แล้วก็จะได้อิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าเลยนะคะวันนี้
ครับแม่ <laughs> เพราะว่าเคยได้ยินแม่เขาบอกอยู่เนาะไปช่องใครเนาะเคยบอกอยู่ บอกว่าให้เรียกแม่ได้เลย71 ปีแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับแม่ครับผม
ผู้ปกครองที่เดินทางมาถึงยังด้านในบริเวณโรงเรียนบ้านหนองกระโทกนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่ด้านในหอประชุมนะคะ
ครับ อย่าง หลายๆแม่เนาะหลายๆแม่ที่ผมก็เรียกแม่ให้เกียรติเนาะเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าแม่ผมก็ 73 ปี 74 ปีครับ
ทีนี้เราจัดกิจกรรมที่ด้านในหอประชุมนะคะเรียนเชิญทุกท่านด้านหน้าตรงนี้ยังว่างนะคะ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ คิ
ทางโรงเรียนได้เตรียมแถวไว้ให้นะคะด้านหน้าฝั่งนี้ยังว่างนะคะ
ดสาธุครับเดี๋ยวผมใส่ปัจจัยให้ก่อนครับ
ตรงฝั่งด้านหน้าเวทีฝั่งที่คุณครูยืนพูดอยู่ตรงนี้นะคะยังว่างอยู่นะคะ
มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับ มาเป็นตัวแทนของทางวัดเนาะมาช่วยรับ มารับข้าวสารอาหารแห้งเนาะจากพระครับมาถือถังถือถุงเนาะนะครับเพื่อที่จะรับจากบาตรพระนะครับผมก็ มาทำภารกิจช่วยกับทางวัดและก็ทางโรงเรียนเนาะนะครับทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับวันแม่
ด้านนี้ยังว่างนะคะแม่คะฝั่งนี้ยังว่างนะคะด้านหน้าเวทีนะคะที่อยู่ข้างหน้าตรงที่คุณครูยืนประชาสัม